โอเคครับมาดูตู้ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเกม One Piece Bounty Rush กันนะครับผมจะมีตู้อะไรกันบ้างไปเชิญรับชมกันได้เลยครับผมโอเคครับมาดูอันแรกเป็นฉลอง สี่สิบห้า ล้านดาวน์โหลดนะครับผมเป็นแคมเปญที่ สี่ แล้วนะฮะก็จะมี login bonus แจกเศษด้วยนะผมแล้วก็แจกเพชรด้วยนะในกล่องสมบัตินะครับผมต่อไปเป็นตู้นะครับผมเป็นตู้ X Hacker นะฮะมีสาม step เท่านั้นเองนะผมเป็นตู้เศษนะครับผม step หนึ่งก็ได้ ยี่สิบ เศษนะผม step สองได้ สามสิบ เศษนะส่วน step สามเนี่ยการันตีหน้าตู้นะผมก็จะมีอินุราชินะผมอ่าแล้วก็โคล่านะผมแล้วก็คิคุโนโจนะฮะแล้วก็คุซันนะครับผม ตู้ต่อไปเป็นตู้ฉลอง สี่สิบห้า ล้านดาวน์โหลดนะผมเป็นตู้ที่ สี่ แล้วนะฮะก็จะมี ห้า step นะผม step แรกก็เหมือนเดิมเลยฮะมีแจก อี เอฟ พี หมื่น นะผม step สองก็จะได้เงิน สามหมื่น นะฮะส่วน step สามเนี่ยจะการันตี สี่ ดาว หนึ่ง ตัวนะผม step สี่เนี่ยจะฟรีนะฮะส่วน step ห้าเนี่ยการันตีหน้าตู้นะผมตู้นี้เนี่ยก็จะมีโซโลเดโรซ่าด้วยนะผมแล้วก็คิดบุกโอนิชิมะนะแล้วก็มิสเตอร์ทีนั่นเองนะผมใครอยากได้คิดเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะผมตู้นี้เนี่ยผมคิดมาแล้วนะฮะโอเคครับก็ประมาณนี้นะผมสำหรับตู้ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมใครมีคอมเมนต์อะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ